นายช่างใหญ่เพิ่นต้องเสียโล
เอาถังมาเอาหินนะเว้ยหินสดๆนะเอามาเทนี่ อันถังก็มีอยู่
ตักแล้วบาดนี้พี่น้อง เชื่อมต่อจากกันกับทางเขาวัดเลย ทางเขาวัดเฮา เบิ่งแผนวิธีเฮ็ดเวียกพวกเพิ่น ตักหิน ต่อกันเลย ถือว่ามีความสามัคคีขนาดเลย กำลังเทแล้วเครื่องหนึ่ง พักเที่ยง เขาลุยต่ออีกบาดเนี่ย ยกที่สอง ใกล้จะสำเร็จแล้วบาดนี้พี่น้อง ยังน้อยเดียว
ว่าปัญหานั้นฝนตกหลายเทื่อได้
หลายสร้างมาเนี่ย สร้างมิด แต่เช้านี่สร้าง สร้างลอยสร้างนี่ โชเฟอร์ขับรถ ขับรถดำ คักหลายบาทเนี่ย
พ่อพ่อของเฮาเหตุนาน
อาพนักงานเขาเร่งเข้าบาทเนี่ยสิแล้วเลยพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง เขาเวียกตั้งแต่แปดโมงเช้า
เห็นแล้วบ่งูยกคอ
เป็นแบบไรล่ะ โอ้
ของเฮาเหตุบ่ละเอียดเด้
เท่แบบเป็นเอ็ดเนาะคือ งูยกคอในบ้านเพิ่นว่า เฮ็ดแต่แปดโมงเช้า ฮอดสี่โมงครึ่งเลย มอสิแล้วแหละ มอสิแล้วแหละพี่น้องย้อนความสามัคคี บ้านเฮา วัดคุ้มโนนสมบัติ บ้านหนองคอน เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต เอายังน้อยเดียวบาดนี่ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องยังน้อยหนึง พนักงานเฮาก็เร่งมือขนาดเลย เอาใจใส่ขนาด บ้านเฮาพร้อมเพรียงกัน เฮ็ดแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดอังตึงเลยบาดนี่ แนมไปเห็นหอดวัดทางในพุ่น คักงามหลายบาดนี่ สร้างเม็ด มีสร้างลอยสร้างใหญ่สามสร้างมื้อนี่ สร้างลอยสร้างใหญ่
โอ้ นี่คือเมียของโฟร์แมนเนาะเป็นผู้กวดกาเส้นทางเขาวัดเฮา คือทานงอนเนาะโฟร์แมนเฮา
เมีย เมียผมแม่นงอนบ่ ทาง สร้างนี่ เดินทางมาจากสะหวันนะเขตมีสามสร้างสร้างใหญ่ ที่เหลือก็แม่นผู้ซอยซอยกันพี่น้อง บ่อนเทเช้านี่กำลังแห้ง ใส่คาด ขูดขีดเป็นข้องเพื่อกันเมิน ยัน พลาดลม โอเค บาดนี้พี่น้องเรียบร้อยสำเร็จเสร็จสิ้น สำหรับเส้นทาง ไปตรงเข้าวัด ขุมโนนสมบัติ วัดโนนสมบัติบ้านหนองคอนเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต พากันเฮ็ดตั้งแต่แปดโมงเช้า จนฮอด ห้าโมงแลง พอดีสำเร็จเสร็จสิ้น ภายใต้ การนำพาของทั้ง คณะบ้านและก็ทั้ง พระอาจารย์เพิ่น ย่าเพิ่น คักแล้วบัดนี้ แต่ก่อน ย่างเข้าวัดก็ ขี้ตมติดตีนพี่น้อง บัดนี้สะดวกสบาย ก็ย้อน ออกตนญาติโยม เบิดสุผู้สุคนบ้านเฮา ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็มีจิตใจใส่ศรัทธา มาซอยบริจาคเป็นปูนเป็นทราย ภายใน บ้าน วัดโนนสมบัติเฮาบ้านหนองคอน เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต พอดีคำปรับพี่น้องบรรยากาศ ยามแลงๆ ทางพระอาจารย์เพิ่นก็ ลงมือเฮ็ดนำ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากันใหม่อีก